สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราจะมาไหลดอนหัวฬ่อด้วยกันนะฮะนี่เป็นหลายทศวรรษนะฮะที่เราไม่เคยมีงานแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีความสุขไปด้วยกัน เราจะเริ่มไหลด้วยกันยันเที่ยงคืน ครับหลาย ๆ ท่านนะฮะยังไม่รู้นะฮะว่ามีการไหลที่ดอนหัวฬ่อนะฮะผมบอกเลยว่าวันนี้ถ้าไม่มาวันนี้เสียใจไปอีก1 ปีนะฮะเราจะเจอกันอีกทีปีหน้านะฮะ วันนี้นะฮะนำโดยท่านนายกไข่ไมตรีประเสริฐนะฮะ จัดให้มีงานไหลดอนหัวฬ่อเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษนะฮะ100 ปีเลยก็ว่าได้วันนี้นะครับ เราจะมีความสุขด้วยกันกับงานวันไหลที่ดอนหัวฬ่อของเรานะฮะ ครับวันนี้นะฮะหลายๆท่านนะฮะมีความสุขกับวันไหลที่ดอนหัวฬ่อนะฮะ ผมบอกเลยว่าวันนี้นะฮะเที่ยงวันยันเที่ยงคืนแน่ๆนะฮะ นะครับ ตอนนี้ผู้คนนะฮะก็กำลังทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะเข้ามาที่ถนน ตรงตลาดลาวนี่นะฮะดอนหัวฬ่อตลาดลาวนะฮะเป็นถนนเส้นที่เราจะทำการไหลกันนะฮะวันนี้นะที่ดอนหัวฬ่อของเรานะก็ขอบคุณท่านนายกไข่นะที่จัดให้มีวันไหลในรอบหลายทศวรรษวันนี้มาเจอสาวๆนะฮะโอ้โหแบบแต่งชุดวันนี้มาไหลฮะถือว่าจัดเต็มจริงนะฮะ สาวๆสองคนนะฮะมาเจอในกลุ่มของกลุ่มเทศบาลนะฮะวันนี้ก็เล่นกันตั้งซุ้มเล่นน้ำกันอยู่ตรงหน้าวัดดอนเลยนะฮะ ครับหลายๆท่านได้แต่ยืนมองสองสาวนะฮะอึ้งกันไปเลยนะฮะ ครับวันนี้นะฮะมีความสุขกันทั่วหน้านะฮะสุขสันต์วันสงกรานต์นะวันไหลดอนหัวฬ่อด้วยกันนะฮะ ครับพอดีมาเจอท่านนายกไข่นะฮะนี่ก็คือประธานจัดงานนะฮะวันไหลดอนหัวฬ่อฮะถือว่าวันนี้ทำได้ดีนะฮะ นะครับ นายกไข่วันนี้นะฮะอ้าวมาเจอใครครับท่านกำนันแมนนะฮะมาเจอกันอ้าว นะครับ ก็มาเจอกันเอากอดกันสักนิดนึงนะฮะวันสงกรานต์ฮะมีความสุขนะขอให้มีความสุขนะครับ ร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะฮะท่านกำนันแมนแล้วก็นายกไข่นะครับสองท่านนะฮะเป็นบุคคลสำคัญของตำบลดอนหัวฬ่อของเราในวันนี้นะฮะถ้าไม่มีสองท่านนี้นะฮะก็คงจะไม่มีการจัดงานไหลดอนหัวฬ่อของเราเกิดขึ้นได้ในรอบหลายทศวรรษนะฮะก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะครับเราก็มาสนุกกันต่อนะฮะกับงานไหลดอนหัวฬ่อตอนนี้นะฮะผู้คนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ เข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะฮะสาวๆหลายๆท่านนะฮะก็เริ่มจะออกมาไหลแล้วพร้อมหนุ่มๆนะแต่งตัววันนี้มาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะสำหรับวันไหลดอนหัวฬ่อของเรานะฮะนี่เกิดขึ้นในรอบ100 ปีก็ว่าได้นะฮะ นะครับเอาละครับตอนนี้นะฮะก็เริ่มจะคึกคักแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามครึ่งนะฮะเกือบจะ4 โมงเย็นแล้วนะฮะจุดมุ่งหมายของเราโน่นเลยฮะเที่ยงคืนนะฮะของวันนี้นะฮะ ครับผมมาเจอใครนะฮะอันนี้ท่านรองเล็กนะฮะโอ้ยแต่งตัวนี้สุดหล่อนะฮะมีความสุขนะฮะเต้นในวันไหลดอนหัวฬ่อของเรานะฮะท่านมีความสุขผมก็มีความสุขเหมือนกับท่านนี่แหละฮะ อยากเปียกครับอยากเปียกช่วยฉีดน้ำมาให้หน่อยครับ <laughs> ผมร้อนนะฮะ วันนี้นะฮะตรงนี้จะมีฉีดน้ำอัตโนมัตินะฮะโอ้โหแบบ หลายๆท่านมีความสุขนะฮะผมชอบมากเลยนะฉีดน้ำแบบนี้นะฮะ นอกจากการสาดน้ำเราก็มีฉีดน้ำเนี่ย นะฮะ ครับวันนี้นะฮะก็เริ่มเปียกปอนกันแล้วนะฮะเริ่มสนุกสนานแล้ววันนี้ <laughs> ตะกล้องเนี่ยโดนหนักเหมือนกันนะฮะทั้งแป้งทั้งน้ำนะฮะเปียกเต็มไปหมดนะฮะนี่นะฮะก็คือเดี๋ยวเราจะลองเดินดูนะฮะเดินดูว่านะฮะการเล่นของวันไหลดอนหัวฬ่อตรงนี้นะฮะมันจะไปถึงไหนนะฮะก็ค่อนข้าง มากหน้าหลายตานะฮะตอนนี้กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้บ่าย 3จะ4 โมงเย็นแล้วนะฮะ ทุกท่านก็เริ่มทยอยมาแล้วตอนนี้รถจราจรเริ่มแออัดนะทั้งลงร้านของร้านค้านี่ก็เริ่มเต็มไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มปะแป้งกันเต็มไปหมดแล้วนะฮะเริ่มฉีดน้ำนะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดนะฮะ บรรยากาศดีๆนะฮะเกี่ยวกับวันไหลดอนหัวฬ่อฮะให้กับ ทุกท่านนะฮะได้รับชมกันในวันนี้นะฮะผมรับรองเลยว่าภาพบรรยากาศวันไหลดอนหัวฬ่อนะฮะจะทำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะฮะเดินกันไปเรื่อยนะฮะเดินดูนะครับว่า แต่ละท่านนะฮะเล่นกันยังไงบ้างเพราะว่านี่มันเป็นปีแรกนะฮะโอ้โหทั้ง โดนปะแป้งนะครับ นะฮะวันนี้พาหนุ่มน้อยมาด้วยนะฮะวิ่งหนีกระเจิงเหมือนกันนะฮะวันนี้นะฮะเอาละครับ สาวๆนี่แต่งตัวนี่ดีๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะเริ่มออกมาไหลตรงนี้อาจจะร้อนนิดนึงนะฮะเอาทาแป้ง เอาทาแป้งตะกล้องนะเอาโอเคฮะเต็มไปหมดเลยฮะตอนนี้นะฮะเอาสวยๆงามๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ วันนี้นะฮะ มันไหลดอนหัวฬ่อนะครับตอนนี้ผู้คนเริ่มมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพบรรยากาศนะฮะทั่วไปนะฮะในส่วนของวันไหลในวันนี้นะฮะโอ้โหโดนมาปะแป้งอีกนะครับสุดยอดจริงนะฮะวันนี้สวยสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะจริงๆนะฮะ เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะฮะชื่นมื่นโฮเซลนะฮะมีความสนุกสนานนะฮะ เป็นวันไหลของปีแรกของดอนหัวฬ่อนะฮะในรอบหลายทศวรรษนะฮะ <laughs> นี่ก็ยังมาเทน้ำใส่ตะกล้องนะฮะโอ้โดนยิงนะฮะโดนฉีดน้ำนะหนุ่มน้อยเราก็วิ่งนะฮะกลัวทาแป้งนะฮะโดนทาแป้งนะฉีดน้ำไม่ไรแต่กลัวแป้งนะฮะเป็นคนที่กลัวแป้งนะฮะหนุ่มน้อยของเราวันนี้นะฮะ เราไปเดินคู่กับตะกล้องนะไปกับพ่อนะฮะ เอานะฮะ นี่นะฮะบรรยากาศก็เริ่มแล้วนะฮะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปียกอีกแล้วนะฮะ เอานะฮะ ครับก็เราจะเดินไปเรื่อยนะครับเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับตอนนี้รถกำลังทยอยมาเรื่อยนะฮะก็ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรก็เตรียมตัว <laughs> โดนทาแป้งตะกล้องอีกแล้วนะฮะ ครับสวยงามนะฮะสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะฮะวันนี้นะฮะสวยงามนะฮะที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนนะเพิ่งจัดขึ้นเป็นปีแรกที่ดอนหัวฬ่อนะฮะตอนนี้เริ่มบรรยากาศนะครับคนเริ่มมาเริ่มคึกคักกัน นะฮะตอนนี้นะฮะก็เกือบ4 โมงเย็นแล้วนะฮะ นะทุกคนก็เริ่มออกมาเล่นสงกรานต์กันวันไหลดอนหัวฬ่อนะฮะวันที่ 16 เมษายนนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในดอนหัวฬ่อนะฮะส่วนใหญ่ก็จะไปที่บางแสนหรือพัทยากันนะฮะเพื่อไปไหลแต่ตอนนี้ก็คงเป็นวันไหลที่จัดขึ้นปีแรกแล้วก็จะมีครั้งต่อๆไป ในอนาคตนะฮะ ครับตอนนี้ก็แดดร่มลมตกนะฮะเพราะว่ามีตึกบังนะฮะตอนนี้ก็บรรยากาศก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะฮะอยู่ในที่ร่มนะฮะนี่ผู้คนนะก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้ นะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะก็ พยายามขี่รถนะครับด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผู้คนเริ่มออกมาเล่นสงกรานต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะโดนฉีดอีกแล้วนะ ยกมือให้ตากล้องเลยยกมือโอ้ยนะฮะทุกคนนะฮะขอให้มีความสุขวันสงกรานต์นะฮะเย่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 นะฮะ นะครับวันนี้นะฮะ นี่นะฮะก็ มาจนแบบ นะฮะเริ่มจะรถติดนะครับเริ่มแล้วนะฮะเริ่มจะเริ่มนั่นแล้วนะฮะเริ่มจะออกมาเล่นกันเยอะแยะนะฮะบางคนไปถึงแล้ววนกลับมานะน่าจะไปถึงสี่แยกตลาดลาวนะฮะ นะครับนี่คือบรรยากาศนะฮะในการเล่นสงกรานต์วันไหลดอนหัวฬ่อนะฮะ นี่นะฮะบรรยากาศก็ได้เลยนะฮะ นะเดี๋ยวเราจะ ลองเดินย้อนกลับไปอีกสักนิดนึงโอ้โดนทาแป้งสาวนั่งอยู่ดีๆก็โดนทาแป้งนั่งอยู่คนเดียวที่เหลือไปไหนหมดไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปแบบ ไปดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับวันไหลดอนหัวฬ่อวันนี้นะฮะก็หลายๆท่าน ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับที่ดอนหัวฬ่อ เราก็จะมีความสุขไปด้วยกันกับวันไหลดอนหัวฬ่อนะครับเที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะครับ หลายๆท่านนะฮะก็ เพิ่งออกมานะครับทยอยกันออกมาเรื่อยๆนะครับทยอยกันมานะครับเพื่อมาเล่นวันไหลดอนหัวฬ่อของเรานะครับนี่คือบรรยากาศนะครับตอน 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็น บรรยากาศช่วงนี้ก็เหมาะแก่การเล่นน้ำสงกรานต์เล่นวันไหล นะครับ ช่วงนี้นะฮะก็บรรยากาศ เริ่มจะหนาแน่นนะฮะในจุดของการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับที่ดอนหัวฬ่อ นะฮะถนนตลาดลาวดอนหัวฬ่อ นะครับ เห็นบรรยากาศไหมฮะสวยงามตามท้องเรื่องจริงนะฮะวันนี้หลายๆท่านออกมาแล้วนะเริ่มทยอยออกมาแล้วนะฮะหนุ่มสาวชาวดอนหัวฬ่อนะฮะหรือนักท่องเที่ยวที่อื่นก็สามารถมาได้นะครับที่ ถนนตลาดลาวดอนหัวฬ่อนะฮะวันนี้วันไหลดอนหัวฬ่อของเรานะครับ นั่งบนท้ายรถปิกอัพ สวยงามผมมาเจอใครฮะ
ก็มาเจอคุณสุดใจฮะโอ้แต่งตัวนี่แบบ จะไปไหนครับจะเดินไปไหน
เที่ยวของดอนเนี่ยครับผมถือว่าเป็นครั้งแรกว่างานที่ประจำปีของท่านนายกไข่ที่คนรู้กันถือว่าประสบความสำเร็จจริงๆครับผม มีคนเที่ยวมาเยอะแยะครับผม
ครับอันนี้แก้วไม่ได้แก้วเบียร์นะแก้วแป้ง
อันนี้เป็นแก้วแป้งที่ครั้งแรกครับผมที่เคยเล่นกัน เป็น ของ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมจะมีแป้งมีน้ำเล่นกันครับประมาณนี้
สุดยอดมากเลยฮะ ครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับประมาณนี้ครับครับขอบคุณมากครับ ครับผม ความรู้ครับผม
ครับเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลยครับดีครับผม
ยกมือนะครับยกมือนะครับ
ครับ เป็น มิตรหมาย เป็นมิตรหมายที่ดีของดอนหัวฬ่อ
อ่ะสักภาพครับ ถ่ายวิดีโอกับพี่สุดใจนะฮะทีมงาน ของดอนหัวฬ่อนะฮะมีพี่สุดใจที่ไหนนะฮะมีหมอลำที่นั่นนะฮะอย่าลืมไปดูหมอลำนะฮะ ในช่องของแกนะฮะ สุดใจบันเทิงศิลป์นะฮะ <laughs> มันเป็นบรรยากาศที่สวยงามจริงๆนะฮะผมมองแล้วนะฮะผมรู้สึก ประทับใจในการจัดงานครั้งนี้เสียเหลือเกินนะฮะผมอยากให้มีปีหน้านะฮะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับจะได้ให้ดอนหัวฬ่อของเรานะฮะติดชาร์ตอันดับหนึ่งของชลบุรีไปเลยนะครับ ขอบคุณท่านนายกไมตรีประเสริฐนะฮะที่จัดงานให้เรานะวันไหลดอนหัวฬ่อในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับปีหน้านะฮะจัดให้ยิ่งใหญ่นะครับอย่าลืมเอาลำไยไหทองคำมาด้วยนะครับ <laughs> แซวเล่นนะครับขอให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขในวันไหลดอนหัวฬ่อนะครับขอบคุณนะฮะหลายๆทีมงานนะฮะที่ช่วยกันทำให้เกิดวันไหลนี้ขึ้นมาอ้าวสาวๆยกมือหน่อย นะครับเห็นกล้องกันนะฮะมีความสุขกันทุกคนนะฮะ <laughs> ทาแป้งทากล้องนะครับขอให้มีความสุขนะฮะ ตอนนี้นะครับเริ่มหนาแน่นมาแล้วนะฮะกำลังออกมากันเรื่อยๆผมเชื่อเลยว่าวันนี้ เที่ยงวันยันเที่ยงคืนแน่นอนฮะ นะครับหวังว่าจะมีความสุขกันเยอะๆนะฮะในวันไหลดอนหัวฬ่อของเราในวันนี้นะฮะ ดูไหมคะขายน้ำฮะสเต็ปใช้ได้เลยนะฮะวันนี้นะฮะทั้งขายน้ำทั้งเต้นไปด้วยนะฮะลูกค้าตรึมแน่นอนนะฮะทาแป้งหน่อยเร็วทาแป้งนะฮะ ทากันเยอะๆนะฮะ <laughs> นี่นะฮะสุดยอดเอาขอ อยากจะทาด้วยจริงๆนะฮะมือไทย ภาพนะฮะ ไม่ว่างนะฮะ <laughs> ฝากหนุ่มๆทาด้วยเลยแล้วกันนะฮะ ขอให้มีความสุขนะฮะวันนี้นะฮะเป็นวันไหลดอนหัวฬ่อนะฮะเป็นปีแรกของการไหลดอนหัวฬ่อไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนนะฮะในดอนหัวฬ่อนะครับ
เจอใครครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
ครับมาเจอท่านสทเบิ้มนะฮะท่านที่ปรึกษาตีนะฮะแล้วก็ท่านรองประธานสภาท่านสทตีทัศน์นะฮะ
จริงๆอ่ะครั้งหนึ่งในดอนหัวฬ่อเลยอ่ะในรอบ100 ปีไม่น่าเชื่อว่าจะมีขนาดในรอบ100 ปีโอ้โห
ปีต่อไปจะอลังการงานสร้างยิ่งกว่านี้
สุดยอดเลย อันนั้นเขาอยู่แล้ว
ครับเดินมาเจอท่านคณะผู้บริหารนะท่านสทและท่านที่ปรึกษา นะครับตอนนี้กำลังเดิน ไหลกับพวกเรานะฮะ ครับนี่ก็คือบรรยากาศในช่วง5 โมงเย็นจะ6 โมงแล้วนะครับ บรรยากาศนี้ถือว่าได้นะครับทุกคนนะมีความสุขนะฮะดูไหมฮะเล่นกับกล้องนะฮะมีความสุขมากนะครับขอให้มีความสุขนะฮะวันสงกรานต์นะฮะวันไหลดอนหัวฬ่อนะฮะเอานะฮะ สุดๆจริงๆนะครับผม นะฮะ ผมก็จะเดินย้อนกลับมาตอนนี้ตนจะเข้าวัดแล้วนะ <laughs> เดินเข้ามาจะเข้าวัดแล้ว นะฮะทุกคนก็จะไปตั้งหลักที่วัดนี่นะครับเวลาที่เดินออกมา เที่ยวนะฮะก็ไปกลับรถนะฮะเพื่อจะวนกลับไปอีกรอบนะฮะกลับมาที่กลุ่มของ เทศบาลอีกทีนึงนะฮะมีความสุขนะฮะยังเต้นเหมือนเดิมนะฮะ กับระบบฉีดน้ำอัตโนมัตินะครับผมมาเจอใครไม่รู้นะฮะสองสาวเสื้อเขียวเต้นไม่หยุดเลยนะฮะ ดูนี่ฮะกับคุณหมอนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะฮะ ฉีดแล้วฉีดนะยกมือหน่อยครับยกมือหน่อยครับยกมือหน่อย ที่เสื้อกันนั้นเลยนะฮะวันนี้ได้ออกกล้องกันแล้วนะฮะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะในวันสงกรานต์วันไหลดอนหัวฬ่อนะครับผม นะปีนี้จัดขึ้นปีแรกนะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนนะฮะ นะดูสองสาวนี่ฮะกับคุณหมอนะฮะเสื้อเหลืองๆนะฮะ <laughs> นะฮะโอ้ย ผมเนี่ย เห็นแล้วผมรู้สึก อยากจะไปเต้นกับพวกเธอจริงๆนะฮะถ้าไม่ติดว่าถ่ายคลิปนะฮะ ดูดิฮะ เสื้อเขียวสองตัวนี้สงสัยซื้อร้านเดียวกันครับ กางเกงช้างนะฮะ ดูฮะดูเอาทำเข้าไปเอาสวยงามฮะ <laughs> นะฮะ เต้นนะฮะจะต้องดูตัวเองด้วยนะฮะเดี๋ยวระวังป่วยนะฮะ <laughs> ครับขอให้มีความสุขกับวันไหลดอนหัวฬ่อครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม